สวัสดีค่ะ ครูอ้อนะคะ วันนี้ครูอ้อจะมาให้ความรู้ กับคุณพ่อคุณแม่ เพื่อที่จะให้คุณพ่อคุณแม่ ได้ทราบถึงตัวอย่าง ของการตั้งคำถามให้กับลูก เพื่อให้ลูกเข้าใจถึงมิตรภาพค่ะ ถ้าลูกของเราเข้าใจถึงมิตรภาพ เขาก็จะ มีเพื่อนนะคะ แล้วเขาก็สามารถที่จะเลือกว่าเพื่อนคนไหนดี เพื่อนคนไหนไม่ดี ควรจะวางตัวอย่างไร ซึ่งนี่ถือว่าเป็นทักษะทางสังคมอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่เราควรจะต้องให้กับลูกค่ะ วิธีการนะคะก็ตั้งคำถามค่ะ วันนี้ครูอ้อมีตัวอย่างมาหลายตัวอย่างทีเดียวนะคะ ตัวอย่างแรกเราก็อาจจะถามลูกค่ะว่าเพื่อนคนไหนของลูกที่ลูกคิดว่าเขาเป็นเพื่อนที่ดี เห็นไหมคะคำถามนี้ค่ะ ลูกก็จะต้องคิดแล้วว่า เอ๊ะ ใครนะ เป็นเพื่อนที่ดี คุณพ่อคุณแม่อย่าหยุดแค่ตรงนี้นะคะ ทำไมลูกถึงคิดว่าเพื่อนของลูกคนนี้เป็นเพื่อนที่ดีล่ะ เขามีคุณสมบัติอย่างไร นี่คือเป็นวิธีการที่ฝึกให้ลูกคิดนะคะ การตั้งคำถามเนี่ยมันจะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่ได้พูดคุยกันค่ะ เพราะฉะนั้นครูอ้อจึงอยากจะเน้นว่าให้คุณพ่อคุณแม่ พูดคุยกับลูกในบรรยากาศที่สบายๆนะคะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งค่ะ อาจจะถามคำถามลูกไปตรงๆก็ได้ค่ะ ว่าลูกคิดว่าความหมายของการเป็นเพื่อนกันมันคืออะไร เห็นไหมคะคำถามนี้ ถามเด็ก เด็กก็ได้คิดนะคะ ถามผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็ต้องกลับไปคิดอีกเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคของ เขาเรียกว่าสังคมก้มหน้าโครงสร้างเหมือนกับวิธีการเลี้ยงดูมันแตกต่างกับรุ่นเราไปแล้วนะคะ นั่นหมายถึงเด็กๆก็จะมุ่งเรื่องของตัวเองมากจนเกินไป จนบางทีเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดถึงคนอื่น หรือยังไม่ได้หรือว่าอาจจะไม่ได้คิดถึงเพื่อนๆนะคะที่อยู่กับเรานะคะ อีกคำถามหนึ่งที่น่าจะถามนะคะ อย่างเช่นถ้า น้องชายของลูกหรือว่าน้องสาวของลูกนะ เอาเป็นที่แบบเป็นตัวเล็กๆยังเด็กๆอยู่นะคะ ที่อายุน้อยกว่าลูกหรือว่าเป็นเพื่อนรุ่นน้องเนี่ยต้องการจะรู้ว่าไอ้คำว่ามิตรภาพเนี่ยมันหมายถึงอะไร ลูกจะบอกน้องๆว่ายังไง เห็นไหมคะ เด็กๆก็จะคิดละ ไหนลูกลองยกตัวอย่างซิอันนี้ค่ะ ก็เด็กก็จะฝึกคิดแล้วก็ฝึกที่จะเรียบเรียงคำพูดค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องช่วยประคองกันนิดนึงนะคะ อีกสักคำถามหนึ่งค่ะ สมมุติว่า เราอาจจะตั้งคำถามอย่างนี้นะคะว่า ถ้าลูกไม่เห็นด้วยกับเพื่อนในบางเรื่อง ลูกจะแก้ปัญหานี้อย่างไร เพื่อที่จะให้ทั้งลูกแล้วก็ทั้งเพื่อนของลูกเนี่ยได้ในสิ่งที่ต้องการ โอ้อันนี้เด็กต้องคิดละค่ะนะคะ แล้วก็เรียนรู้ที่จะคิดถึงคนอื่นว่าอ๋อคนอื่นนะเขาจะต้องได้ยังไง แล้วก็คิดถึงตัวเราด้วย ก็เน้นถึงความยุติธรรมนะ ฝึกตั้งแต่ยังเด็กๆเลยค่ะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นว่า ลูก จะทำอะไร หากเพื่อนของลูกบอกว่า พวกเพื่อนกำลังจะไปทำในสิ่งที่เป็นอันตราย ลูกจะทำอะไรนะคะ เห็นไหมคะ เด็กก็จะ ตัดสินนะคะเด็กก็จะพูดออกมาค่ะนะคะถ้าลูกให้คำตอบที่เป็นทางบวก เป็นคำตอบที่ดีนะคะ เราก็ชื่นชมลูกค่ะแต่ถ้าลูกมีคำตอบที่เสี่ยงเราก็ตักเตือนค่ะนะคะตรงนี้เป็นวิธีคิดที่จะทำให้เราได้รู้จักลูกเราพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งในการที่จะตั้งคำถามเพื่อให้ลูกเราเนี่ยเข้าใจถึงมิตรภาพนะคะ อย่างเช่นอาจจะถามว่าอะไรที่ลูกชื่นชมหรือว่า สนใจตัวเพื่อนๆของลูก ตรงนี้ค่ะเด็กก็จะฝึกอธิบายแล้วค่ะนะคะว่าโอ้เพื่อนคนนี้ดียังไงเพื่อนคนนี้ดียังไงเพื่อนคนนี้ดียังไงเพราะฉะนั้นนี่เป็นการฝึกให้ลูกมองเพื่อนในทางที่ดีตั้งแต่ยังเด็กๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลูกโตมาแบบนี้น่ารักแน่ๆเลยค่ะนะคะ